<목마> 사베이 <베이비이간. 목마 도의 베이비이> 정도 되는 핑크. <목마> 그리고 막풍 풍선처럼 막한 것들이 막 있는 듯이 같은 거있고만 우리 <목마> 어른 딸어 아들. 올라. 엄마. <목마> ยังไงสวัสดีค่ะวันนี้เล็กกับโอป้าก็มากันที่บ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์แล้วกําลังจะเข้าไปในบ้านค่ะทุกคนมาดูอ e ีเอ็กชันของพ่อปู่แม่ย่าเวลาเราเรามาหานะคะมีตูวป,ป้ามาแล้วจะาอ้อัน้ 아, <laughs> 엄마 고했어 통화 끌라있어내 키가 알아서 생겼네 내 키가 똑똑해 엄마 안녕하세요 오야오야 <laughs> <어이야, 어이야. 웃음> 엄마 문 와우 엄마띠야 엄마 와우 เดี๋ยวขอไปเปลี่ื้อผากอนนะคะทุกคน่อมมาทำอาหารรอนะคะทุกคนมีเลยะเฉะไดเลยนใช่มาเก็ตซินิตาไม่รอเลยกินแบบไม่รอนะคะ 네. 잡채. 아 잡채. 오빠 이름 뭐예요? 이거 아귀탕. 뭐라? 아귀탕. 아귀탕. 거또 응. 이게 아야아아귀 아귀? 아귀. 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 야, 니는 이것도 먹어봐. 석박지 다 넣었어? 아이오 어머니가 석박지 그럼 어. 오케이, 내거긴 거. 우서 달라 ก็ว่าไงคัสดีค่ะติ้าวนี้ก็อยู่กันที่โรงพยาบาลนะคะก็มาสาว้าเบบีกันเข้ามาดูเพเบบีมากับแม่ย่าแล้วก็อาปานะคะมาโรงพยาบาลโอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะทุกคนฮายหนาว่า 있는... <람 methodology> <디딘. 디딘>. <람> 마านั่งรอนะคุ아หมอนะคะมาแต่เช้ามากเล모คุณหมอยังไม่มาเลยค่ะตื่นตีนตื่นตีนตื่นตีน아ื่นตี데 <람> 이 정도 되는 핑크 네. 그리고 막푼 풍선처럼 막한 것들이 막 있는 것 아, 같은 거 있고 그거는 엄마는 하고 그막 예쁜 보석이 있는 그런. 주얼리가 막 음. 박혀 있는 음. 거예요. 음. 그래서 엄마는 딸이다. 오빠는 <laughs> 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 아. 레키 레키니 엄마가 그거라며 아들이라면. 왜냐하면 왜냐하면 레키 피자 안 예뻐 하 거기에 여기. 응. 맞아요? 피부가 안좋다고 응. 피부 많아 이게 네. 피부가 안좋고 그러면 아들의 가능성이 좀. 생각나는안좋다는레키가 <laughs> 레키. 피부가 안좋았잖아 막 여드름 엄청 음. 많았잖아 아 그래서 그러면은 어.. 아들의 가능성이 높다 그.. 음. 그네그 어머니 생각은 눈에는 그래. 그렇게 생각을 해? 그런건 없어? 그런건 우리는 없어 렉키 그, 우리 우리는 음. 어뭐 한마디로 꿈같은거 뭐 응? 네. 포도꽃, 뭐, 뭐 무슨 뭐 열매 꿈 레기도 미소야. 레기 드림 뭐지? 링크 다이아몬드. 응, 다이아몬드도 응. 있고, 그냥 골드도 골드 목걸이도 응, 응, 있고. 음지 같은 거. 레기고, 레기고, 다이몬드 예뻐 다이아. 남자 남자 있어요 남자 레기 뭐지? 브레이크, 다이아몬드 반지를 어떤 남자가 막뺏줄라 그랬대. 레키 안돼. 그래서 레키가 막 숨겼대. 야 우리 같이 이렇게 늦게 하러 보러 오는데 우리 분 있을 거야. <laughs> 아이고. 아빠. <laughs> 오빠, 오빠. 오빠 엄마 믿는 얼레키 어, 엄마 믿는 몰라. 어, <웃음> 어, <웃음> 응. 응. 오늘 알잖아. 응. 오늘. 오늘 옛날에는, 옛날에는 그 한국은 무조건 아들이 아들. 아 아들 아들 아들+ 아들 그래서 병원에서 아들 딸 알려 주면 그그 딸이면 태꾸 바나 왜? 응, 무조건 아들이 좋으니까. 아, 한국은 응. 많이 그 옛날에 옛날에 지금은 아니고. 지금은 안 그래. 지금은 오히려 딸. 딸리 좋아 봐. 응, 엄마 빠들이딸바 보면 묻어져. 응. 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 이거 나. 응. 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 하트. 하트. 음. ออมมานะคะกลับมาอีกตอนบ่ายโมงห้าสิบนะคะประมาณบ่ายสองว่าจะต้องมาตรวจเลือดตรวจทุกอย่างเลยนะคะคือเริ่มใหม่หมดเลยแลก็เรอ,อป้ากับออมมาอยู่ค่ะ 1시에 딱 e a picture of reality. Where? Circle fire. Why อเคเร็จแล้วลชเบร์ดมาแล้วเดี๋ยวจะให้แม่ย่ากับอป้านะคะ

หมอนะคะซาวละเอียดมากอันดับแรกคือดูกล้ามเนื้อดูดูกระดูกนะคะของลูกนะคะก็คือร่างกายแข็งแรงมากคุณหมอก็ชมมานะคะโอเคเดี๋ยวมาก็คือไม่ยากนะคะอยากได้ลูกสาวนะคะออมาตั้นคะก็ญิพออกมาอันยาก 왜 미안해? 가연이 아들 아들 엄마 맛 속이 있어 <laughs> 우리 맛 속이 있어 아유, 가연이한테 전화하면 가연이가 뭐라고 말할까이모 <laughs> <laughs> 다른 이모. 시스터 있어 다른 시스터가 음, 음, 아들이 어. 하나 있는데 어 아들을 가졌어 또 아들 또패스또 또또또 아들 이 อะไรฉันวันน้องรับมัดสิอามาออมาีอดสวัสดีค่ะทุกคนมาถึงบ้านแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อวานี้แต่ว่าไม่มีแรงหมดแรงหมดพลังงานนะคะเหนื่อยมากนะคะนั่งรด2ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมและทีนี้ก็มากลกับมาที่บ้าน เลยก็โดนฉีดวัคซีนไปด้วยเข็มหนึ่งมันก็เลยทําให้ปวดแขนแล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีแรงนะคะไม่มีแรงก็หลับตั้งแต่ขึ้นรถมาเลยก็ไม่ได้พูดสรุปอะไรให้ฟังเลยโอเคมาสรุปกันสรุปว่าน,นะคะได้ลูกชายนะคะเป็นลูกชายแม่ย่ากับโอป,ป้าเนี่ยกับพ่อปู่เนี่ยก็คือหวังกันว่าจะได้ลูกสาวนะคะจะได้หลานสาวก็คือหวังว่าจะได้ลูกสาวแต่ก็ ก็ไม่เป็นไรแม่ย่าบอกว่าไม่เป็นไรเป็นเป็นหลานชายก็ดีเพราะว่าเขาที่ไหนๆเขาก็ชอบหลานชายกันทางนั้นท้งนั้นหละแต่ว่าอยากมีหลานสาวเป็นคนแรกเฉยๆแม่ย่าก็บอกว่าอย่างนี้นะคะโอเคโอป,ป้าก็ถามว่าเสียใจไหมนางนางตอนแรกนางก็แบบตะลึงแล้วก็ขำขำออกมาเออนางก็พูดว่าโอป,ป้าบอกว่า เออไม่เป็นไรได้ลูกชายก็คงจะจะ,จะสนุกหน้าดูอะเนาะก็เหมือนมีลิงอีกตัวหนึ่งเพราะว่าเล็กก็เป็นลิงตัวหนึ่งแล้ว <trabajando> มีลูกชายมาอีกออก็คงเป็นลิงเออก็คงจะเหมือนเลกกีนแหละอะไรอย่างนี้เนาะเป็นอะไรที่วุ่นวายมากเลยนะคะเพราะว่าอ่าเล็กยังไม่ได้ฝากคันใช่ไหมเหมือนเราอะมารีเซ็ตใหม่ตอนที่เล็กฝากคันที่ที่ไทยเหมือนกันเลยก็ตรวจหาดาวตรวจเลือดหาเบาหวานอะไรเงี้ยตรวจเลือดรอบแรกเสร็จแล้ว ก็ให้รอจนอีกบ่ายสองค่อยกลับมาใหม่มาตรวจอีกรอบหนึ่งมาวัดข้ามตาลคนบากฏว่าน้ําตาลเล็กขึ้นถึงร้อยห้าสิบนะคะซึ่งปกติเนี่ยน้ําตาลในเลือดไม่ควรจะเกินหนึ่งร้อยแต่เลึกไม่ได้กินอะไรเลยนะก็กินแค่ตอนเช้ามันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรซุปฟักทองอะ่ะทุกคนซุปฟักทองใส่ข้าวหรือเปล่าแต่หมอก็บอกว่ามันก็มีน้ําตาลแต่ว่าอีกรอบขอตรวจอีกรอบหนึ่งก็คือให้งดไปเลยเช้าเนี่ยก็คือไม่ต้องกินอะไรก็ไปตรวจ โอป้าเนี่ยคิดหนักมากเลยนะทุกคนคิดหนักถึงขัง้นแบบว่างดเลยนะนมนมปั่นอะไรก็ช่างช็อกโกแลตปั่นอะไรย่างเงี้ยเธอไม่ต้องมาขอฉันไม่ต้องมาขอร้องฉันให้ซื้อเธออีกเลยนะอะไรเงี้ยก็คือแบบนางก็แบบเฟล,ลไปนิดนึงก็คือเป็นห่วงนั่นแหละคะ่ะก็คือเป็นห่วงก็คือบลเลยบอกว่าให้งดได้แล้วไม่ต้องกินแล้วอะไรยเงี้ยแต่ก็จะน,น,นานๆถึงจะขอทีหนึ่งเดือนหนึ่งขอขอสักวันหนึ่งอะไรเงี้ยก็คิดว่าจะยังงั้นนะคะสมสมใจยายแดง เพราะยายแดงกับเมียญาคิดไม่เหมือนกันยายแดงเนี่ยฟันทงอยู่แล้วยังฉันต้องได้หลานชายแน่นอนเป็นคนเดียวเลยก็นั่นแหละค่ะทุกคนมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเหนือความคาดหมายตัวเล็กเองอะคิดไว้ว่าถ้าลูกสาวก็ดีลูกชายก็ดีค่ะแต่ว่าถ้าเป็นลูกชายเนี่ยพอได้ลูกชายมันอะคิดไว้เลยว่าต้องสนุกแน่ๆต้องสนุกแน่ๆแล้วก็ยังตื่นเต้นกับการที่คิดว่าเขาจะหน้าเหมือนใครจะเหมือนพ่อเขาเหมือนอป้าหรือว่าจะเหมือนเล็ก แต่สีผิวอะอย่ามาเหมือนเล็กนะไม่เอาไปทั้งพ่อดีกว่าขอแบบขาขาวแบบตีต๋หน่อยอะไรเงี้ยนะอีกอย่างหนึ่งอปป้าเนี่ยบอกฝากมาบอกนะคะว่าอ่าให้ทุกคนเนี่ยช่วยตั้งชื่อลูกนะคะเป็นภาษาไทยให้หน่อยตั้งชื่อเบบี้เนี่ยคือรู้เพียแล้วว่าเป็นผู้ชายให้ทุกคนนะคะตั้งชื่อไทยมาหนึ่งชื่อแล้วอป,ป้าจะมาดูว่าเฮ้ยชื่อไหนความหมายดีชื่อไหนไพเราะอ,อะไรเงี้ยนางนางแบบ มีความอยากให้ลูกมีทั้งชื่อภาษาเกาหลีแล้วก็ชื่อภาษาไทยอะคะ่ะโอเคเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ